ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องตองก็จะมาลุ้นของจากพี่แสมแพมนะคะ นี่ พี่แสมแพมส่งอะไรมาให้น้องตองลุ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะคะ วันนี้น้องตองถ่ายคลิปเองนะคะ คุณพ่อไม่ค่อยว่างนะคะ มาแกะกันเลย ข้างในมีอะไร โอ้โห เคสโทรศัพท์ กับพ่อแผ่นติดฟิล์มด้วย โอ้โห เยอะมากเลย ดีใจมากค่ะ เย้เย้ โอ้โห มีแต่ลายสวยๆ โอ้ my god อันนี้สวยมาก ดีใจ มีอะไรอีกบ้าง อะไรอ่ะ อันนี้เดี๋ยวน้องตองค่อยถามพ่อนะคะอันนี้อะไรไม่รู้ แต่ว่า โอ้โห น้องตองดีใจมาก มีพวกเคสโทรศัพท์ให้ด้วย นี่ เย็บฟิล์ม ใช่รุ่นเดียวกันไหมอะ น่าจะใช่นะ โอเค อันนี้สีชมพูสวยแล้วก็สีดำ สีม่วง สวยหมดทุกอันเลย อันนี้พี่แสมแพมให้น้องตองติดฟิล์มเองเหรอคะเนี่ย นี่ อันนี้ก็เป็นสายคล้อง เอาไว้คล้องแบบนี้ ไหน ตรงไหน เอาไว้ตรงไหนอะพ่อ โอ้โห น้องตองชอบมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่แสมแพมมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นสายกันตกหรือเปล่าอะสายที่มันแบบเอาห้อยแล้วก็ดึงได้อะ แบบนี้ เป็นแค่โทรศัพท์นะคะ สวยมากเลยน้องตองชอบหมดทุกอันเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้คืออะไรเนาะ 1 2 3นะคะ เดี๋ยวน้องตองก็จะค่อยเปิดนะคะ เปิดเอาไปทำนะคะ พวกอันนี้ แต่ว่าอันนี้ น้องตองชอบมากๆเลย นี่ สวยอะ่ะ นี่ มีให้เปลี่ยนหลายอันเลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่แสมแพมมากๆเลยนะคะ ขอให้พี่แสมแพมนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนการงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหลนะคะ ขอให้พี่แสมแพมนะคะ <coughs> สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลนี้เศรษฐีร้อยล้านนะคะ ขอให้ นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องตองดีใจมากเลย มีเป็นพวก ฟิล์มหน้าจอแล้วก็เคสโทรศัพท์นะคะ เคสโทรศัพท์นี่หลายสีมากเลย นี่สีม่วงสีดำสีชมพูนะคะ ได้เยอะมากเลย เดี๋ยวน้องตองก็จะเอาโทรศัพท์น้องตองมาลองใส่เคสดูนะคะ ขอเวลาแป๊บนึงนะคะ FC ทุกท่าน ชึบ นี่เอามาแล้ว ชุบ นี่นะคะน้องตองก็จะเอามาลองนะคะ ไหนเคสโทรศัพท์ที่น้องตองอยากใส่ มันพอดีไหมนะ โอ้โห พอดีเป๊ะหมดทุกอย่าง เอ้า มันไม่เป๊ะนี่นะ อันนี้มันไม่พอดีแล้วก็ตรงนี้มันมีแบบมันไม่ค่อยพอดีแต่ว่าใส่ได้นะคะ ก็ขอบคุณพี่แสมแพรมากๆเลยนะคะ ก็ได้อยู่ถือว่าได้อยู่แล้วกัน ทำไมตรงนี้มันไม่ตรงนะ กับตรงนี้ด้วยต้องเปิดโทรศัพท์ น้องตองก็ขอแกะต่อไปเลยละกัน ชิบ หรือว่าเขาทำให้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว อันนี้คืออะไรน้องตองขอดูหน่อยนะคะ ชึบ ชึบ อ๋อ ไม่ใช่ พวกหน้าจอเหรอ อ๋อ เวลาจะติด อ๋อ รู้แล้ว
จองหากระปุกกันมาหาอยู่บ่
หืม
มีเห็นบ่กระปุกกันนะ หามากันนี่ ได้ยินบ่
ได้ยิน เขายังมาหาเธอแป๊บนึง
ไม่ได้หอหูตก เห็นจ้ะ เห็นคนเดิน
แล้วอันที่สองนี่คืออะไรเนาะ เดี๋ยวน้องตองขอลุ้นอันที่สองก่อนนะคะว่ามันคืออะไร อ๋อ แผ่นไม่เปียกกับแผ่นเปียก แผ่นเปียกไอเช็ดก่อน แล้วก็แผ่นไม่เปียกก็เอามาเช็ดตามทีหลัง อ๋อ เหมือนเป็นแบบคนติดเคสโทรศัพท์ให้ลูกค้าเลย ใส่ปิ้ง โอเค งั้นเราก็มาติดเคสเลยนะคะ เคสนี่น้องตองเคยติดอยู่ ปึ๊บ โอ้โห มือสั่นอะ ก็ติดเลย แล้วต้องทำยังไงให้มันกดลงไปหรอ อือฮึ
นี่ข้าวถึงนี่
อ๋อติดได้แล้วนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วนี่ เอ้า นี่ติดได้แล้ว ก็ขอบคุณพี่แสมแพมมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะใส่เคสพร้อมกันเลยไหม เคสมันแบบ มันไม่เท่ากัน กับ รุ่นเท่าไหร่ ก็ขอบคุณพี่แสมแพมมากๆเลยนะคะ ขอให้พี่แสมแพมนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องตองชอบมากๆ ของที่พี่แสมแพมให้ มีแต่ของน่ารักน่ารักไปหมด ส่วนอันนี้น่าจะติดตรงนี้หรือเปล่านะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
โอ้โหน้องตองมีอะไร
มีนี่เคสโทรศัพท์จากพี่แสมแพมแล้วก็ที่ติดฟิล์ม
โอ้โห ไหนไหนดูหน่อยดิ
นะคะ
มีแต่อันสวยๆเฮ้ยติดแล้วบอนี่นะ
ติดแล้วติดเมื่อกี้
เอ้า ติดเอาเอง เฮ้ยทำไมติดเร็วจัง
ติดแล้วนะ
โอ้โห
แล้วค่อยดึงออกก็ได้
นะครับนี่ น้องตองติดเรียบร้อย
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ